รีวิวแป้งข้าวปุ้นกี่โบราณแม่ละม่อมค่ะ อืม หอม อร่อย กรอบนอกนุ่มในค่ะ จะหมดแล้วนะคะ สองพันแผ่น เหลือนิดเดียวค่ะ อร่อยแบบบ้านๆค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม ร้อนๆ หมดแล้วค่ะ สองพันแผ่น เหลือแค่นี้ค่ะวันนี้ สุดยอดของกินของฝากค่ะ แป้งจีโบราณแม่ละม่อม